ท่านพูดถูกแล้ว ท่านแข็งแกร่งเกินไป นางเอาชนะท่านไม่ได้ นางก็เลยรีบหนีไปก่อน ข้างในนั้นจะต้องมีสมบัติซ่อนอยู่แน่ ถ้าเกิดใครได้รับสมบัติมาด้วยความสามารถของตัวเองก็เอาสมบัติไปได้เลย ฟลึบ อะไรกัน มันไม่มีอะไรเลย สรุป5คนนั้นที่หนีอสูรยักษ์พอได้เอาสมบัติไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้พวกนั้นอยู่กับฉินหนาน ท่านทิ้งสัญลักษณ์ไว้บนตัวของฉินหนานไม่ใช่เหรอ หาดูว่าเขาอยู่ที่ไหน สัญลักษณ์ที่ข้าทิ้งเอาไว้ถูกทำลายแล้ว ช่างเถอะ รีบออกไปก่อน อย่าปล่อยให้พวกนั้นเอาสมบัติไปได้ บุ้ม คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ข้าคือจักรพรรดิกระบี่พินาศสวรรค์เมื่อ 8,000 ปีก่อน เจ้าหนู เจ้าสามารถกระตุ้นเจตจำนงของข้าได้ นั่นแสดงว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะได้สืบทอดทักษะกระบี่ที่ข้าสร้างขึ้นเอง ที่ข้าพูดมานั้นเจ้าต้องการหรือไม่ ข้าต้องการอยู่แล้ว มาถึงตรงนี้แล้ว ใครจะไม่ต้องการกันเล่า ดีมาก ถ้าเกิดเจ้าอยากยกเลิกก็เอาเหล็กไปคืนที่เดิมซะ มันไม่มีทางแน่นอน เจ้าดูจะมั่นใจในตัวเองมากนะ ข้าจะรอดู ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวข้าจะต้องไปที่เมืองหนานโจว แต่ก็ต้องถามข้อมูลจากเฉินหยุนก่อน ข้างนอกพระราชวังพื้นที่อันบริสุทธิ์ ฉินหนานเจ้าจะไปทำอะไรที่เมืองหนานโจวหรอ ขอโทษด้วยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของข้า งั้นข้าขอโทษที่ถามเจ้า นี่คือตาประจำตัวของข้า ถ้าเกิดเจ้าเจอปัญหาในเมืองหนานโจวก็ใช้ตานี้ได้เลย พ่อของข้าจะช่วยเจ้าแน่นอน และแผ่นหยกนี้ก็คือแผนที่ของเมืองหนานโจว มันช่วยเจ้าได้ ขอบคุณมากเฉินหยุน ข้าไม่สามารถรับประโยชน์จากเจ้าฝ่ายเดียวได้ สิ่งนี้คือทักษะจักรพรรดิ มันอาจจะช่วยเจ้าได้ในอนาคต เอาล่ะ ข้าขอตัวก่อน ข้างนอกพระราชวังพื้นที่อันบริสุทธิ์ ตอนนี้ข้าได้ข่าวว่าฉินหนานได้ออกไปจากที่นี่แล้ว ตามคาดเลย ศิษย์ที่ฉินหนานได้ออกไปแล้วจริงๆด้วย ตอนนี้ข้ากำลังจะออกไปจากที่นี่แล้ว พวกเจ้าจะไปด้วยไหม ไม่เป็นอะไร ข้าจะขอตามท่านไปด้วย ถ้าเกิดมากับข้าอาจจะถูกตามข้าได้นะ การที่เราจะได้รับสมบัติมานั้นมันจะต้องพบเจอกับอันตรายอยู่แล้ว ข้าถูกระงับพลังอยู่ขอบเขตเทวะขั้นห้า มันไม่ค่อยชินเลยแฮะ เจตนากระบี่จักรพรรดิกระบี่พินาศสวรรค์ ท่ามกลางสิ่งก่อสร้างพวกนี้ ถ้าเกิดข้าเข้าใจในเจตนากระบี่ทุกอย่าง ข้าก็จะสืบทอดทักษะของเขาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรยากมากนะ รีบหลบทางไปถ้าเกิดไม่อยากตาย ฮะ เหอ นั่นมันเสือทองสีขาวของลูกชายคนรองของตระกูลเฉิน กลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ รีบหลบทางเร็วเข้า หา หยุด นี่เจ้าทำอะไร ทำไมยังไม่หลบทาง เจ้ารู้ไหมว่านี่คือรถของใคร ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ไม่ควรจะมาชนคนบนถนนแบบนี้ เจ้าอยู่เพียงขอบเขตเทวะขั้นห้าก็จะเถียงข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าเสือน้อย กัดมันซะ จะกัดข้าอย่างนั้นเหรอ ให้ข้าบอกไหมว่าความสัมพันธ์ของข้ากับเฉินหยุนเป็นยังไง นี่เจ้ารู้จักกับพี่สาวของข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ เห็นแก่หน้าพี่สาวของเจ้าข้าจะไว้ชีวิตเจ้าก็แล้วกัน รีบหนีไปซะ เมียว เหรอ เจ้าเสือน้อย เจ้าทำอะไร ข้าไม่คิดเลยว่าลูกทั้งเต้าของเจ้าเมืองหนานโจวจะต่างกัน และน้องของเฉินหยุนจะดื้อรั้นขนาดนี้ หลังจากที่ข้าเดินไปเดินมา1วันแล้วก็ไม่เคยเจอเจตนากระบี่ที่แปลกแบบนี้เลย งั้นเข้าไปดูข้างในดีกว่า นายน้อยท่านต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าขึ้นไปชั้น2ได้ไหม เหรอ เจ้าเด็กนั่นเพิ่งจะมาที่เมืองหนานโจวครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ ถึงไม่รู้กฎของที่นี่น่ะ แล้วเขาคิดว่าเขาเป็นแขกของเมืองหนานโจวอย่างนั้นเหรอ ถึงจะไปที่ชั้น2คุณชาย การบ่มเพาะของท่านยังไม่ถึงขอบเขตเทวะขั้น8 ถ้าเกิดท่านขึ้นไปท่านได้ตายแน่